Welcome to Coin to Moon Podcast Podcast ดีๆที่จะพาทุกคนไปมูน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Coin to Moon อีกครั้งนะคะ ช่องที่จะนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับ Cryptocurrency DeFi และเทคโนโลยีมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เรารู้จักกับแพลตฟอร์ม Terra ไปแล้ว แต่ในวันนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะ ที่จะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์ม Aave Aave นะคะ เป็นโปรโตคอลทางการเงินแบบกระจายอำนาจหรือว่า DeFi ค่ะ ที่ช่วยให้ผู้คนสามารถปล่อยเงินกู้และยืมสกุลเงินดิจิทัลได้โดยไม่ต้องผ่านตัวกลางแบบศูนย์รวมค่ะ Aave ถูกสร้างขึ้นบนเครือข่าย Ethereum นะคะ โทเค็นทั้งหมดบนเครือข่ายจะใช้ Ethereum Blockchain เพื่อประมวลผลธุรกรรมเรียกว่าโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ นั่นเองค่ะ การปล่อยกู้บนแพลตฟอร์ม Aave ทำงานอย่างไร ใน DeFi นะคะ นั้นมีสัญญาณอัจฉริยะซึ่งเป็นรหัสคอมพิวเตอร์ที่ทำธุรกรรมอัตโนมัติ เช่น จะขายทันทีหากราคาของโทเค็นถึงเกณฑ์เงื่อนไขที่กำหนด และ DeFi ได้ลบตัวกลางออกจากการซื้อขายสินทรัพย์สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะคะ และบัญชีออมทรัพย์ต่างๆ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยหมายความว่าผู้ใช้งานสามารถรับเงินกู้เป็นคริปโตจากผู้ใช้งานรายอื่นที่ปล่อยกู้แทนที่จะเป็นสถาบันการเงินค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ใช้งานแต่ละคนยังต้องวางหลักประกันก่อนในระบบ DeFi จึงสามารถทำธุรกรรมต่างๆได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ Aave มีพูลสำหรับคริปโตที่ใช้ Ethereum มากกว่า ยี่สิบ ราย ซึ่งรวมถึง Stablecoin Tether ดี ไอ เอ ยู เอส ดี Coin และ Germany Dollars รวมถึงตลาดอื่นๆ ได้แก่ Chainlink Basic Attention Token และ Uniswap ค่ะ Liquidity Pools ของ Aave ทำงานอย่างไร วิธีการทำงานของ Liquidity Pool นะคะ คือผู้ใช้งานฝากสินทรัพย์ดิจิทัลลงใน Liquidity Pools และจะถูกปรับเป็นเงินทุนที่โปรโตคอลสามารถปล่อยให้กู้ยืมเงินได้ค่ะ ซึ่งใครก็ตามนะคะที่ฝากโทเค็นลงใน Pools จะได้รับ A Token ใหม่ เช่น หากฝาก ดี ไอ เอ็น ไปยัง Liquidity Pools ก็จะได้รับโทเค็น เอ ดี ไอ เอ ที่เป็นการตอบแทนค่ะ ผู้ถือ A Token จะได้รับส่วนลดเงินกู้ของแพลตฟอร์มและดอกเบี้ยจากโทเค็นเหล่านั้น โดยอัตราดอกเบี้ยนะคะจะแตกต่างกันไปตามประเภทของสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ และผู้ใช้งานจะได้รับเงินมากขึ้นหากฝากโทเค็นที่โปรโตคอลมีความต้องการเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เพื่อนๆคงได้รับสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับแพลตฟอร์ม Aave กันไม่มากก็น้อยแล้วใช่ไหมคะ ยังไงนะคะ วันนี้น้องมูนขอฝากเพื่อนๆนะคะ คอมเมนต์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องมูนด้วยนะคะ และหากเพื่อนๆมีข้อมูลดีๆอะไรอยากมานำเสนอก็สามารถคอมเมนต์ได้ค่ะ และยังไงเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้น้องมูนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ